รีวิวค้ำยันม่านะครับผม EF 39นะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับ ว่าติดตั้งยังไงนะครับ ติดตั้งยากไหมครับ ราคาชุดนี้นะครับผม มีขั้นกลางด้วยนะครับ ก็ราคา 1,500 บาท รวมเก็บเงินหน้าบ้านนะครับผม นะครับ อันดับแรกมาดูก่อนเลยนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับ ก็คือจะมีเสาซ้ายขวา มีขั้นกลาง วิธีการติดตั้งนะครับ ผมเอาให้ชัดเจนนะครับ ผมอันดับแรกนะครับ ลูกค้าไปถึงคลายน็อตตรงนี้ก่อนนะครับ1 2 3 4 4ตัวคือคลาย เพื่อให้หลังคาโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ ผมแล้วก็ เนี่ยชุดนี้ช่างบิ๊กจะแถมให้นะครับ ก็คือฉากนะครับ เอาไปทำยังไงนะครับ ผมเอามาเชื่อมตรงนี้นะครับ ผมก็คือเป็นหูยึดนะครับ ผมเนี่ย เราจะเชื่อมอย่างนี้นะครับ ผม ซ้ายขวานะครับ ผมพอเราได้หูยึดแล้วปุ๊บนะครับ เราก็ใส่เสาเลยนะครับ ผมใส่เสาด้านล่างจะเป็นแบบเจาะยึดนะครับ ผมแบบนี้เลย ลูกค้าอาจจะมีดึงมีดันหน่อยนะครับ ผมเพราะว่าหลังคาแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ ผม ก็รับประกันนะครับ ความแข็งแรงนะครับ ผมแน่นอน 100% นะครับ ผม ก็คือทำครั้งเดียวนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ผมเนี่ยใช้ยันลูกบวชนะครับ ผมโอ้โหสวยๆเท่ๆนะครับ ผมงานเราเป็นงานดัดนะครับ ดัดชิ้นเดียวนะครับ ผมไม่มีรอยต่อนะครับ ผมเหตุผลที่ไม่มีรอยต่อเพราะว่าจุดสั่นยิ่งรอยต่อเยอะ ยิ่งมีจุดสั่นเยอะนะครับ ผมเราจึงลดรอยต่อลงนะครับ ผมในราคา 1,500 บาทนะครับ งานสแตนเลสสวยๆนะครับ ผม ก็ดูมุมนี้นะครับ ผมเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ ผมการติดตั้งนะครับ ผม ไม่ยากเลยนะครับ ผม ก็วันนี้ลูกค้ามาติดคันนี้มีเทอร์โบด้วยนะครับ ท่อถึงออกแบบนี้นะครับ ผมเดี๋ยวลูกค้าท่านอื่นจะสงสัยนะครับ ผมว่าอยากสั่งท่อทรงนี้นะครับ ผมไม่ได้นะครับ ผมคันนี้มีชุดเทอร์โบนะครับ ผมแต่วันนี้เรารีวิวเสาค้ำให้ชมนะครับ ผม ในราคา 1,500 บาทนะครับ ผม ก็สนใจติดต่อเข้ามาครับ อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ ผม นะ ก็ลูกค้าเชื่อมนะครับ เชื่อมเสร็จลูกค้าก็มีสีสักกระป๋องครับ ก็เก็บให้สวยงามให้ไม่ให้ขึ้นมันขึ้นสนิมนั่นแหละครับ ผมก็รับประกันว่างานค้ำของเรานี่คือแข็งแรงมากนะครับ ผม คือมัน จุดยึดที่มั่นคงนะครับ ผมเสาที่ลงตัวนะครับ ผมว่ามันแข็งแรงนะครับ ผม นี่ งานนี้นะครับ ผม จุดยึดเจาะยึดนะครับ ผม ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน ชิ้นอื่นๆด้วยนะครับ ผมมีอะไรจะมารีวิวให้ชมนะครับ เรื่อยๆนะครับ วันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม